อ่ะสวัสดีตอนเช้านะครับ ผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน ที เอส Big Bike นะครับ วันนี้รีวิวแบบ flash sale นะฮะรีวิวแบบเร็วๆนะขายเร็วๆ ราคาโจรๆนะฮะวันนี้ค่าย kawasaki นะฮะค่ายยักษ์เขียว สอง คัน ที่อยู่หน้าผมนี้จะเป็น kawasaki Z เก้าร้อย เอ บี เอส นะฮะตัว เอส อี ตัว Special ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็น kawasaki นะฮะ er. หก เอ็น หรือ er. หกห้าศูนย์ นะฮะโครงแดงตัวยอดนิยมนะฮะปี สองพันสิบห้า นะสภาพรถ สอง คันนี้ถือว่าสมบูรณ์ไร้ที่ติ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันที่ Z เก้าร้อย ก่อนนะฮะตัวนี้ตัว Special นะฮะเฟรมสีน้ำเงินนะฮะอุปกรณ์ตกแต่งก็หลายรายการ พูดได้ว่าเอาไปนี่ขับหล่อๆเลยไม่ต้องยัดอะไรเพิ่มแล้วนะไล่กันที่ชิวหน้ากระจกปลายแฮนด์นะฮะปั๊มบน นะฮะ ปั๊มล่างพร้อมขาจับ อาร์ เอ็กซ์ วี นะครับปั๊มล่างจะเป็น Brembo นะฮะกาดหม้อน้ำคอ full ไทเทเนียม by เอส ซี Project นะครับโอ้โหถือว่าลงตัว นะฮะกันล้มก็มีนะครับ ตูดมดครอบท้ายนะของเดิมจากศูนย์ นะฮะท้ายสั้นแมสนะครับพร้อมไฟเลี้ยว ยางหน้าหลังเหลือนะฮะ นะอ่ะมาดูคันนี้ข้างนี้ นะฮะโซ่สเตอร์ได้อยู่ นะครับก็ถือว่าสมบูรณ์นะ ไมล์ สองหมื่นสองพันโลนะฮะ โอ้เสียงแม่งคำรามอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหอยากจะบอกว่า ถ้าใครได้มายืนอยู่ข้างๆผมนี่หูจะแตก นะเสียงแม่งโคตรลั่นนะฮะ ปลายท่อ ปลายท่อคอท่อนี่ผมถือว่าสูตรนี้เดินได้ลงตัวนะฮะ คอเล็กแล้วก็ม้วนวกขึ้นหน่อยนึงแล้วก็มาขยายใหญ่นะดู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 ส่วนไอตัวที่ เป็นคอรับนะฮะ นะเล็ก มาใหญ่ แล้วก็มาคลอดอยู่ตรงนี้คลอดขึ้นมาแล้วก็มาบอมมาบานออกตรงนี้ถือว่าโอ้โหลงตัว สุดๆนะไฟแลบทุกดอก นะ อ่ะโอเคอีกคันหนึ่ง er. นะสีดำโครงแดงนะสภาพรถโดยรวมก็ถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งาน นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งก็กันล้มท่อนะฮะ ท้ายสั้น ยางเหลือ นะ อ่ะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน โลนะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ อีกคันหนึ่งก็เสียงแผด นะฮะ ออกแบบแน่นๆ อีกคันหนึ่งก็ หนักหน่วงด้วยพละกำลังนะฮะ หรือว่า เครื่องสองสูบนี่ตัว er เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ torque ดีมาก นะฮะ ไปจอดไฟแดงติดกันสองคันนี่ไม่ได้แดก er นะครับ ต้นไปก่อนแน่นอนนะฮะ ก็ราคาโจรเช่นเคยนะครับสำหรับ Z เก้าร้อย นะฮะ ตัวนี้เปิดราคาโจรให้ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่งเต็มๆขนาดนี้นะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อีกคันหนึ่ง er นะ คันนี้เอาไป หนึ่งแสนเก้าพัน พอนะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อทักแชทโดยตรงหาผมได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิม ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง นะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ